อนุบาลวัดหนองขุนชาติ
โรงเรียนอนุบาลวัดหนองขุนชาติอุทิศพิทยาคาร เป็นโรงเรียนประจำอำเภอ และเป็นโรงเรียนหลักของเขตพื้นที่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานี เขต สอง โรงเรียนตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งหนึ่งสี่ทับหนึ่ง หมู่ หนึ่ง ตำบลหนองสวง อำเภอหนองฉาง จังหวัดอุทัยธานี มีเนื้อที่ประมาณ สิบสาม ไร่ หกสิบห้า ตารางวา มีอาคารเรียนจำนวน เจ็ด หลัง โรงอาหารจำนวน สอง แห่ง ห้องสมุดจำนวน หนึ่ง แห่ง อาคารอเนกประสงค์จำนวน หนึ่ง หลัง และห้องน้ำจำนวน สิบห้า หลัง ปรัชญาโรงเรียน ปัญญาสุวิชา ภวังโหตุ ผู้มีปัญญา มีความรู้ดี เป็นผู้เจริญ อัตลักษณ์ของโรงเรียน ความสะอาด มารยาทงาม เอกลักษณ์ของโรงเรียน ความเป็นเลิศทางวิชาการ คำขวัญโรงเรียน ศึกษาดี มีวินัย สีประจำโรงเรียนคือ สีฟ้า สีชมพู สีฟ้าหมายถึง ความรู้ ความสามารถ ความฉลาดทางปัญญา สีชมพูหมายถึง ความรัก ความอ่อนโยน ความเมตตา ความเอาใจใส่ต่อศิษย์ ปัจจุบัน ผู้อำนวยการโรงเรียน คือ นายสมชาย เสมากูล
โรงเรียนอนุบาลวัดหนองขุนชาติ อุทิศพิทยาคาร ได้มีการขับเคลื่อนและพัฒนาตนเองไปสู่ความเป็นอัตลักษณ์ ยี่สิบเก้า ประการ มีการดำเนินกิจกรรมตามมาตรฐานของตัวชี้วัดโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำเชิงประจักษ์ ดังนี้ การทำบุญวันพระของทุกสายชั้นเป็นประจำ เพื่อให้นักเรียนได้ปฏิบัติ ทำบุญใส่บาตร ฟังเทศน์ฟังธรรม เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา และยังมีกิจกรรมค่ายต้นกล้าความดีสู่วิถีพอเพียง ที่ปลูกฝังให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติ ตั้งแต่ชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก เพื่อเป็นการเสริมสร้างประสบการณ์ให้นักเรียนได้เรียนรู้จากการสังเกต ฝึกปฏิบัติในสถานที่จริง ครูและผู้บริหารได้พานักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่วัดหนองขุนชาติเป็นประจำ การดำเนินกิจกรรมในด้านอื่น เช่น การบูรณาการวิถีพุทธทุกกลุ่มสาระ และในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา การจัดการเรียนการสอน ครูทุกท่านบูรณาการวิถีพุทธทุกกลุ่มสาระ และอธิบายความสำคัญของวันสำคัญทางพุทธศาสนา ในขณะนี้เกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า คุณครูก็สามารถจัดการเรียนการสอน โดยสอดแทรกวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ให้นักเรียนได้ตระหนักถึงความสำคัญของวันต่างๆ ด้านโครงงานคุณธรรมกิจกรรมจิตอาสา นักเรียนสามารถทำโครงงานคุณธรรม โดยมีคุณครูประจำชั้นเป็นที่ปรึกษาโครงการ ยังมีการจัดแสดงผลงานโครงงานคุณธรรม และโครงงานในกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่นๆ ในงาน ไอ เอส Expo การศึกษาค้นคว้าอิสระ และช่วยเหลืองานโรงเรียน โดยผ่านกิจกรรมจิตอาสา เช่น กิจกรรมอสมน้อย โรงเรียนอนุบาลวัดหนองขุนชาติอุทิศพิทยาคาร ได้ร่วมมือกับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สาขาหนองฉาง จัดตั้งโครงการโรงเรียนธนาคารขึ้น ส่งเสริมให้นักเรียนฝากเงินเป็นประจำสม่ำเสมอ เพื่อเป็นการฝึกวินัยในการออมให้เด็กนักเรียน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งนี้ได้ส่งเสริมให้นักเรียนสวดมนต์ต้นสัปดาห์ของทุกวันจันทร์ เพื่อให้นักเรียนมีสมาธิในการเรียน
กิจกรรมที่โดดเด่นของโรงเรียน
เป็นโรงเรียนในเครือข่ายมูลนิธิยุวทูตความดีในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรภัญญะ ระดับประถมศึกษา ระดับภาคคณะสงฆ์ ภาคสาม และยังส่งผลให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สี่สิบ คน ได้รับเกียรติบัตรเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติตน เป็นครูดีไม่มีอบายมุข ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นักเรียน ครู ผู้บริหาร สอบได้นักธรรมตรี คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบ